สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เราจะมาเล่นเกมจำลองการเป็นคนตัดฟืน
โหดูนี่สิ พี่ฝนถืออะไรอยู่
นี่คือขวานยุคหิน
ขวานยุคหินงั้นเหรอ
นึกถึง Minecraft ขึ้นมาเลยนะเนี่ย
โอ้เหมือนกันเลย แต่แบบว่าดูท่าทางอันนี้น่าจะแข็งแรงดีนะ
เอ่อ รู้สึกว่าข้างหลังจะมีให้เราหมุนพวกไข่สัตว์เลี้ยงด้วยนะนั่นน่ะ
อ๋อจริงเหรอ
แล้วเราจะต้องไปทำการสู้กับเพื่อนๆ โดยการจะต้องตัดฟืนแข่งกันตรงนู้น
แข่งตัดฟืนแข่งกันงั้นเหรอ
อืม มีเพื่อนๆของเราหลายคนเลย เริ่มจากคนนี้ก่อน
คนนี้คือใครกันน่ะ
คนนี้คือคุณรุกกี้
โอ้คุณรุกกี้สวัสดีค่ะ
ดูขวานของเขาซะก่อน
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาแข่งกันตัดฟืนกันนะครับใครตัดเก่งแล้วเร็วกว่ากันคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ
มาเลยพี่เอกไม่ยอมหรอกนี่แน
ฮึบชึบ่โอ้โหทำไมคุณเก่งขนาดนี้ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับขวานอันใหม่
ฮะ ได้ขวานใหม่มาด้วยพี่ฝน
โอ้สุดยอดเลย
พี่ฝนลองแข่งดูดิ
ให้พี่ฝนแข่งกันเหรอ
อ้าว หายไปแล้ว
ฮึบชึบฮึบชึบ
<laughs>
ได้แล้ว
ทำไม ทำไมได้ขวานอันใหม่เลยล่ะ
เอ้าก็เราชนะเขาหรือเปล่า
อ๋อ พอเราชนะเพื่อนเรา เราก็จะได้ขวานที่เขาถือมาอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องเลยนี่ไงพี่ฝนก็ได้มาเหมือนกัน
หืม มีเคมของขวัญด้วยพี่ฝน
ได้อะไรมามั่งงั้นเหรอ
ได้พละกำลังคูณหนึ่งร้อย
โอ้มีพลังเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวก่อนนั่นคืออะไร
อันนี้คือป้ายบอกว่าใครเล่นไปถึงเท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็ อ้าว นี่ราชานูบเขาบอกว่าพี่เอกสามารถใส่ตัวคลิกคูณ หนึ่งจุดห้า ได้แล้วด้วยนะ
หมายความว่าไงอ่ะ
จากเมื่อกี้บวกสามกลายเป็นบวกห้าไปแล้วนะ
โอ้เราสามารถคลิกได้เร็วขึ้นงั้นเหรอ
แล้วก็ตรงนี้เป็นป้ายว่าใครเคยเล่นไปถึงเท่าไหร่แล้วบ้างนะ
โอ้อย่างนี้เราอยากจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชื่อขึ้นป้ายเนี่ยนะ
อ่ะถูกต้องกำลังจะพูดเหรอ
โห ไม่ไหวหรอกครับ หนึ่ง เอ็ม เลยเงี้ยไม่ไหวนะ เยอะนะ เอาละ ก่อนอื่นเนี่ย พี่เอกต้องมาสู้กับคนนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าสู้น่าจะไม่ไหวของพลังเจ็ดร้อยอ่ะ
พลังก็มากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่เลยสู้กับคุณ
ลูกี้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะชนะเขาได้อย่างรวดเร็วแล้วนะตอนนี้
อืมงั้นเอาอย่างนี้เราคงจะต้องฝึกซ้อมพละกำลังเพิ่มเติมหรือเปล่า
ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะฟาร์มให้เยอะๆก่อน แล้วก็ไปสู้กับเขา แต่ก่อนอื่นน่ะ นี่ ห้าชนะสามารถหมุนไข่สัตว์เลี้ยงได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนนะมีกระลุกกุ๊กกิ๊กออกมาแล้ว
นี่มันปุ๊กปิ๊กไม่ใช่เหรอ
โอ้ปุ๊กปิ๊กนั่นเพื่อนนายหรือว่านายกันแน่
ฉันก็อยู่ในกระเป๋าไงนั่นเพื่อนละมั้ง
โอ้ดูท่าทางเนี่ยนะปุ๊กปิ๊กคนนี้เขาน่าจะเก่งเขาชื่อว่าคิตตี้แฮะ
เขาชื่อว่าคิตตี้ เขามีพลังคูณ หนึ่งจุดเก้า นะพี่เอกนะ
งั้นหมายความว่าเราสามารถเนี่ยตัดไม้ได้เก่งกว่าคนนี้แล้วล่ะมั้ง
เจ็ดร้อยกับ หนึ่งพัน พี่เอกต้องชนะแน่นอน
สู้ๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพลังเขาเยอะ ไม่ ไม่ ไม่สู้เขาไม่ได้อะ
สู้ๆนะ
พลังเขาเจ็ดร้อย พลังเอก พี่เอกพันเดียว แต่ว่าพี่เอกสู้เขาไม่ได้
สู้ๆนะสู้ๆหือเป็นไงบ้างอ่ะ
หายใจไม่ทันแล้ว ฮึ ฮึฮึ ถ้าทางก็ต้องสักพันสี่นะพี่ฝนนะ
พลังการการตัดฟืนเราจะต้องแข็งแกร่งกว่าเขาให้ได้ล่ะ
ลองดูดิ พันสามแล้วยังพอได้หรือเปล่า มาเจอกันหน่อย นี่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 
สู้ได้หรือเปล่า
พอได้อยู่ พอได้อยู่ พอ พันสามนี่ยังสู้ลำบากเลยเนี่ย
โอ้โหตอนนี้พี่เอกกำลังนำเขาแล้ว
อืม เรียบร้อย ชนะแล้ว
ชนะแล้วเย
เฮ้
้
ย ได้ ได้ขวานอันใหม่มาด้วย
โอ้เก่งจังเลยขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเพิ่มพละกำลังให้กับพวกเรา
แล้วก็สามารถเพิ่มเป็นสองคลิกได้แล้วนะ
หมายความว่าไง
หมายความว่าจะคูณสองทุกครั้งที่พี่เอกกดคลิกหนึ่งครั้งไงพลังอ่ะ
อ๋อพลังก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง
ตอนนี้พลังของพี่เอกคือ สิบสามจุดสี่ ต่อหนึ่งคลิกแล้วนะ เอาล่ะ คราวนี้เราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นเอง ยี่สิบห้าเลยเหรอ ทำไงดีอะพี่ฝน
อะไรยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าถึงจะหมุนไข่อันถัดไปได้นะ
หมายความว่าเราจะต้องชนะใช่เปล่า
แต่ว่าพี่เอกจะชนะเขาได้หรือเปล่าเนี่ย พันหกแล้วน่าจะพอสูสีแล้วนะ ฮึบฮึบ
อ๋อสู้ๆเลย
เพราะคราวนี้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยแฮะ
ยิ่งเราชนะเขาเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีเขาเรียกว่าถ้วยรางวัลเพิ่มเติม
ถูกต้องตอนนี้พี่เอกมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ถ้วยรางวัลแล้ว
อ๋อทีนี้เราก็ไปมีเพื่อนคนใหม่ได้แล้วสิ
ใช่แล้ว จะต้องหมุนไข่สีชมพูออกมาดูซิว่าจะได้ใคร เฮ้ ใครอ่ะ
พี่ฝนมีโบ
พี่เอกได้ไอศครีมแคทเหรอ
โอ้ไอศครีมรสสตรอเบอรี่ซะด้วยแฮะ
เป็นสตรอเบอรี่ โอ้คูณ หนึ่งจุดเก้า เท่ากันเลยอ่ะ
โอ้อย่างเท่เลยเขามีไอศครีมส่วนตัว
อืม อยากได้ที่มันมีพลังเยอะกว่านี้จังเลยอ่ะ
โอ้เราสามารถหมุนเพื่อนสัตว์เลี้ยงออกมาได้อย่างเยอะพี่เอกมีทั้งโบมีทั้งคุณไอศครีมแคทแล้วก็มีปุ๊กปิ๊กด้วยดีชะมัดเหรอ
ก็พอได้อยู่นะ ตอนนี้บวก สามสิบหก ต่อหนึ่งการฟาร์มแล้ว อันนี้คือเจอกับคุณฟาร์มเมอร์พลัง ห้าพัน
คุณฟาร์เมอร์ของของเรานี่พลังแข็งแกร่งมากเลยพี่เอกจะสู้เขาได้เหรอ
น่าจะสู้ไม่ไหวตอนนี้เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน แต่ที่สำคัญก็คือ นี่ ขวานอันใหม่ที่พี่เอกได้มาคูณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ด้วยพี่ฝน
โอ้ดีเหมือนกันเงินเราก็ไปแข่งกับเขาเลยดีกว่า
ขอฟาร์มสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้มีของขวัญมาแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปรับของขวัญก่อน
ฮึบชึบมาแล้วได้อะไรมา
โอ้พี่เอกได้โกคูมา
ฮะได้กอคูมาสุดยอดแห่งพละกำลัง
คูณ สามจุดห้า แน่
โอ้อย่างเยี่ยมแลนั้นเนี่ย
งั้นต้องเอาโบ้ออกก่อน
โอ้เราสามารถใส่ได้กี่โต๊ะนะ
ใส่ได้แค่สามเท่านั้นเอง
โอ้งั้นไม่เป็นไรเราก็เพิ่มพละกำลังมากที่สุดมาใส่ก่อนก็แล้วกัน
ใช่ ตอนนี้ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ต่อการคลิกหนึ่งครั้งแล้วนะ โห แป๊บเดียวได้ สี่พัน แล้วนะ
งั้นหมายความว่ายิ่งเรามีพลังเยอะเราก็ไปสู้คนอื่นได้ง่ายขึ้น
อ้าว เพิ่งจะมองเห็น auto train อยู่ข้างๆ
อ่ะ เพิ่งมองเห็นเหรอ
เพิ่งจะเห็นน่ะ
โถพี่ฝนก็ไม่ได้บอกกดไปตั้งนานแล้ว
เอาแล้วไม่บอกกันมั่งเลยเนี่ยมี
อ่าก็นึกว่ามองเห็นนะ I'm sorry
มี auto train กับ auto fight ด้วยอย่างนี้ก็สบายเลยนะดิ
ใช่แล้วเราสามารถฟาร์มพละกำลังของเราได้อย่างสบายสบายโดยไม่ต้องกดคลิกเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วไม่เมื่อยมือด้วยนะแบบเนี้ย เก้าพัน แล้วน่าจะพอสูสีสู้กันได้แล้วละมั้ง
น่าจะได้แล้วล่ะ
เพราะว่าถ้าพลังของเขา คือ ห้าพัน พี่เอกจะต้องมีสักหมื่นหนึ่งเพื่อเอาชนะเขาน่ะ ตอนนี้คูณ สามจุดห้า แล้ว
อ๋อนี่คือใครนะพวกเรา
เดี๋ยวก่อนนะคนนี้เขาคุ้นๆอยู่นะ
ดูท่าทางเขาน่าจะเก่งมากเลย
เออเหมือนกับคนนี้เลยที่เขากำลังเป็นมีมเต้นเท่ๆอยู่นะ
ใครงั้นเหรอ
เขี้ยวกุดไง
เขี้ยวกุดเหรอ
เขี้ยวกุดแต่ว่าเดี๋ยวขอสู้กับคุณบิลเดอร์แมนก่อน
นี่คือคุณบิลเดอร์แมนเราจะสู้เขาได้จริงเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าพลังเพกเยอะขนาดนี้น่าจะสู้ได้แล้วนะ
อ๋อน่าสนใจจังเลยนะเนี่ยจะต้องพยายามสู้
ฮะได้เพนกวินมาเพิ่ม
อ๋อคุณเพนกวินน่ารักแฮะ
แล้วก็ได้ฮัสกี้มาเพิ่มด้วยเอาเพนกวินออกเอาคิตตี้ออกแล้วกันนะ นี่คูณสี่พี่ฝน
พลังอย่างเยอะเลย
คราวนี้ละชนะทุกคนแน่นอน สี่หมื่น แล้วพลัง ห้าแสน เลยถึงจะสู้ได้นะเนี่ย
อืมงั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ
ฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นแหละตอนนี้เพกมีขวานแบบ double axe แล้วนะ เอาแล้วนะ ขอเพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วยนะอัปเกรดเป็นคูณห้าแล้ว
โอ้โห ตอนนี้เรามีพลังอย่างเยอะเลยแฮะ
ใช่ถ้า เจ็ดหมื่น นี่เพกก็จะสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้แล้วนะ
จริงเหรอ
เพราะตอนนี้นี่เกือบสองร้อยแล้วต่อการคลิกหนึ่งครั้งนะ
โอ้พี่ฝนน่ะก็คลิกได้เยอะเหมือนกันนะขอบอกดูนี่ซะก่อนนี่แน่
แล้วพี่ฝนไม่เปลี่ยนเหรอ
พี่ฝนชอบขวานอันนี้มากล่ะ
ขวานกลมๆเป็นก้อนหินเนี่ยนะ
ใช่ขวานกลมๆของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์สุดเท่
อืมใช่แล้วน่ารักดีนะเออตรงนี้เขาขึ้นมาให้ด้วยเราก็ไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้แล้วสิ
หมายความว่าไงอ่ะ
เขาขึ้นมาให้เราปลดล็อกตัวคลิกได้ทางมุมซ้ายมือด้วยนะ
โอ้แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกล่ะ
เอาละเจอกันหน่อยคุณบิลเดอร์แมน
เอาละครับตอนนี้คือการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพการตัดตัดฟืนโอ้โหโอ้โห ดีใจด้วยนะครับคุณชนะผมแล้ว
ชนะแล้วโอ้โหพี่เอกได้ นี่ขวานหรือค้อนเนี่ย
น่าจะเป็นค้อนนะ
โอ้โหนี่ค้อนอ่ะ
เดี๋ยวโอ้โห อ๋อต้นไม้มองใส่หัวเหรอ
โอ้ค้อนแบบแข็งแรงมากๆเลยอะพี่ฝน
ฮะจริงเหรอ
คูณ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็แบบตีแรงขึ้นด้วยนะ
โอ้แสดงว่าเราสามารถชนะคุณบิลเดอร์แมนแล้วก็ได้ค้อนอันใหม่ดีใจด้วยนะ
เหลือ เหลือคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหมุนอันนี้ดูดีกว่า เจ็ดร้อยใช่หรือเปล่า อะไรกันเนี่ย
ได้อะไรมา
ได้เสือ
ฮะ tiger งั้นเหรอ
อืมคุณเสือนี่พลังเท่าไหร่นะ
โอ้อย่างน่ารักเลย
สี่จุดแปด เลยเหรอ
โอ้สุดยอดไปเลย
ต้องเปลี่ยนแล้วเอาใครออกก่อนดีเนี่ย
<laughs> คุณเสือนี่เขาดูหน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กเลยพวกเรา
เหมือนปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่หน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กเหรอ
ฉันหลอกมาตั้งเยอะนะ
แต่ฉันคิดว่าคุณเสือเขาก็แข็งแกร่งแล้วก็เท่มากเลยนะ
ก็ต้องแงอยู่แล้วเขาเป็นเสือนี่นะ เอาละตอนนี้พี่เอกฟาร์มได้สองแสนกว่าๆแล้วแต่นี่ห้าแสนเลยจะสู้กันไหวไหมเนี่ย
ก็ต้องทดลองดูก่อนนะ
ลองดูก่อนเลยดีกว่า มา ออโต้ โอ้โห
โอ้โหเขาแข็งแกร่งมากเลย
เขาสับอย่างเดียวพี่เอกเรียบร้อยเลยแพ้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปสู้กันใหม่
นี่นี่นี่เก็บก่อน เก็บเงินตรงนี้ก่อน นี่ โอ้โห สบายเลยเห็นเปล่า
สบายแหละดีใจด้วย
พลังเราห่างกันเยอะมากเลย สี่เท่าเนี่ย เอาละนะ เดี๋ยวฟาร์มจากคุณบิลเดอร์แมนนี่แหละ แล้วพี่เอกจะทำตัวนี้พี่ฝน
อะไรงั้นเหรอ
สัตว์เลี้ยงสีทอง
ฮะเราสามารถทำรวมร่างกันได้เหรอ
ใช่ ต้องมีตัวซ้ำเดิม สามตัวเราจะรวมร่างได้
อ๋อรวมร่างเพื่อนเราให้กลายเป็นแบบผู้มีพละกำลังเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนี้พี่เอกหมุนคุณเสือมาได้สอง ต้องการเพิ่มอีกแค่หนึ่ง
ได้หรือเปล่า
ได้แล้ว
อ๋ อทำไมโชคดีขนาดนี้
แต่ว่าพี่เอกก็มีตัวอื่นที่เขาแข็งแกร่งกว่านั้นอยู่แล้วด้วยไง
อ๋อโชคดีมากอ๋ออันนี้คือคุณข้างข่าว
เขาคือคุณดราก้อนหรอก
อ๋อดราก้อนเหรอ
ใช่แล้ว แล้วก็มีคุณสไปเดอร์ด้วยนะ
เอางั้นเราก็รวมร่างคุณคนไหนดีนะ
นี่ไง คุณเสือเนี่ย สี่จุดแปด
อ๋อรวมร่างไทเกอร์จะออกมาเป็นอะไรลุ้นชะมัด
นี่ไงเป็นไทเกอร์สีทอง สี่จุดแปด เป็น เจ็ดจุดสอง อะ
เอาเปิดขึ้นมาเลย
แต่ว่าก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
โอ้น่าเสียดายจัง
ไม่เป็นไร ตอนนี้พี่เอกฟาร์มมาถึง ห้าแสน แล้ว เดี๋ยวจะลองสู้กับเขาดูนะพี่ฝนนะ คิดว่าคราวนี้น่าจะพอสูสีกันบ้างละนะ
เอาละสู้สู้
ห้าแสนห้าเลยแล้วกันนะ
อ่ะได้เลย
มาเจอกันหน่อยเลยคุณเขี้ยวกุด
คุณเขี้ยวกุดเรามาแข่งการตัดฟืนดีกว่าโอ้โหต้นไม้เป็นสีม่วงด้วยแฮะ
เป็นต้นไม้เขาเรียกต้นไม้เวทมนต์นี่ไง
ต้นไม้เป็นบัวเหรอ
ใช่แล้ว พอสู้ได้เห็นเปล่า เขา โอ้โห เขามีสายฟ้าด้วย
โอ้สุดยอดเลยพละกำลังแข็งแกร่งมีประกายสายฟ้าฟรุ้งฟริ้ง
อืม พี่เอกน่าจะชนะได้นะ
เชื่อเหรอ
นี่ไง
นะอ๋อสุดยอดเยี่ยมเลย
ได้ขวานใหม่มาด้วย โห สวยมากเลยพี่ฝน
โอ้ขวานเขาเหมือนกับมีออร่าเลย
อืม ขวานเท่มากๆเลยอะ
มีสายฟ้าด้วยดีใจจะมาอะไรอยากได้บ้างจัง
แล้วก็พี่เอกก็ได้โดมินัสมา แต่ว่าโดมินัสสู้กับ เอ่อ ตัวเพื่อนพี่เอกที่ได้มาใหม่ไม่ได้แล้ว เพื่อนพี่เอกแข็งแกร่งกว่าเยอะเลย
โอ้งั้นหมายความว่าวันนี้พวกเราก็สามารถชนะชนะผู้ท้าชิงได้ทั้งหมดแหละ
ถูกต้องและที่สำคัญเลยก็คือว่าพี่เอกเนี่ยได้รับของรางวัลพิเศษเป็นไข่สีแดงด้วยนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงเป็นไข่ลาวาตัวเนี้ย
โอ้ไหนไหนไหนเปิดให้ดูหน่อยเร็วเข้า
ได้อะไรกันเนี่ย โอ้โห
อ๋อ เหมือนเป็นมังกร
เดี๋ยวก่อน มังกร อินโฟโน มังกรลาวาเหรอ สิบห้าเลยอะ
โอ้แข็งแกร่งมากเลยโอ้วันนี้พี่เอกโชคดีจัง
จริงด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย